ขออีหลาน้อยดังคือพี่อุ๋งอิ๋งเด้อพุ่นน่ะเพิ่นมาชื่นชมเพิ่นบอก มายกตัวอย่างไปหาขออีหลาดังคือพี่อุ๋งอิ๋งเด้อมีแฟนคลับแฟนเพลงคือจังพี่อุ๋งอิ๋งเด้อล่ะ
อีหล่านับถือเอื้อยเป็นครูบาอาจารย์
คุณน่ะ เป็นกระแนกกระแหนกันไปกันมาเศร้าเด้อใครเฮากับเศร้าอย่าไปหาว่าให้กัน เปรียบเทียบอันนั้นอันนี้ต่อกันอย่าไปหาเฮ็ดมันสร้างความแตกแยกเล่าสารให้วงการหมอลำ เบิ่งหมอลำมึงเอามวนก็ไปเบิ่งเอาดราม่าให้หยัง นะขออีหลาดังคือพี่อุ๋งอิ๋งเด้อมีแฟนคลับแฟนเพลงคือจังพี่อุ๋งอิ๋งเด้อล่ะ
อีหล่านับถือเอื้อยเป็นครูบาอาจารย์
คุณน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะเอาเรื่องน่ารักน่ารักของน้องอายสกุณาพรแห่งหมอลำเสียงวิหคของเรานะครับ เมื่อคุณพ่อกำลังไลฟ์สด คุณพ่อกำลังไลฟ์สดกล่าวถึงดราม่า ของเทศกาลหอมศรีสะเกษ นะครับ ก็ น้องอายสกุณาพรก็ฟังคุณพ่ออยู่ ขณะที่คุณพ่อกำลังอธิบายความน้องอายสกุณาพรก็ พูดขึ้นบอกว่า อีลานับถือเอยอุ๋งอิ๋งเป็นครูบาอาจารย์ คำนี้เป็นไงครับเป็นคำที่เด็กเขาซึมซับเอาวัฒนธรรม ความ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้ามาใส่ตัวเอง น้องเขาเอาเพลงของพี่อุ๋งอิ๋งมาร้องนะครับ น้องเขาก็ไม่ได้ไปเทียบชั้น กับพี่อุ๋งอิ๋ง น้องเขาก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เพราะว่าไปเอาเพลงของพี่เขามาร้อง คนเราครับกว่าจะกล่อมเกลาให้คนเรารู้จักมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความเย่อหยิ่งทะนงตนเนี่ยมันจะอยู่คู่กับคน มันจะอยู่คู่กับคน เขาเรียกความรักตัวเอง นะครับความรักตัวเองความรักตัวกลัวตาย อะไรเหล่านี้เนี่ย การเสียเกียรติการถูกหมิ่นเกียรติการได้รับการยกย่องเชิดชู สิ่งเหล่านี้มันจะฝังอยู่ใน จิตสำนึกลึกๆของคน มันจะฝังอยู่ในจิตสำนึกลึกของคนความเห็นแก่ตัวความสะดวกสบายความ เอาชนะค้าคานอะไรพวกนี้นะ ยกตนข่มท่านอย่างเงี้ยพวกนี้มันจะ มีอยู่ ทุกๆคนนั่นแหละ อยากได้รับการยกย่องสรรเสริญจากสังคม เหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันบอสนกนี่เขาสอนน้องอาอายสกุณาพรเนี่ย ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยกตนข่มท่าน ครับเขาเรียกว่ายอดไม้ <coughs> ยอดไม้อ่อนๆมันก็จะอยู่บนต้นไม้อยู่สูงสุดของต้นไม้เขาเรียกว่ายอดไม้ คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาอ่อนหวาน นะครับ คนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นยอดคน ส่วนคนที่แข็งกระด้าง นะครับเขาเรียกว่าแข็งกระด้าง ก็จะเป็นคนที่อยู่ตรงโคนต้นไม้ไม่ได้อยู่บนยอดต้นไม้เราเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบให้ดูว่ายอดคนจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ถึงจะได้เป็นยอดคน ยอดต้นไม้จะต้อง อ่อนถึงจะเป็นยอดไม้ได้ นี่เอามาเปรียบเทียบให้ดู อายสกุณาพรนอกจากเขาจะมี ความรู้ความสามารถเขาเรียกว่าพรสวรรค์บวกกับพรแสวงในการขับร้องรำทำเพลงมาแล้วเนี่ย เขายังถูกปลูกฝังโดยคุณย่าคุณปู่ เขาเรียกว่ามีครูบาอาจารย์มีผู้ใหญ่ที่ดีคอยกำกับ แล้วเขามาอยู่กับบอสนกพงศกรเขาก็ปลูกฝัง ให้น้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน การที่จะพูดขึ้นมาการที่จะพูดมาขณะกินข้าวเนี่ยนะ การที่น้องจะโพล่งคำเหล่านี้ออกมาขณะกินข้าวเนี่ย ถ้ามันไม่ฝังอยู่ในจิตสำนึกคิดดีของคนเนี่ยจิตใจดีงามคิดดีของคนจะพูดออกมาไม่ได้ คำว่ายกย่องพี่อุ๋งอิ๋งเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้โห ผมฟังคลิปนี้ยาวนะผมฟังตลอด พอผมได้เห็นคลิปนี้ปุ๊บเนี่ยผมรีบเอามาฝากท่านผู้ชมว่า สิ่งเหล่านี้ แม้มันจะเป็นคำพูดเล็กๆของเด็กแต่มันกินใจผู้ใหญ่ ถ้าเราปลูกฝังให้ลูกหลานของเราเนี่ยเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนได้กับบอสนกกับคุณย่าคุณยายคุณตาคุณปู่ ของน้องอาอายที่ปลูกฝังมาเนี่ย ถ้าเราทำได้แบบนี้ <coughs> ไปที่ไหนคนก็รัก ลูกเราหลานเราจะเป็นคนที่รักจะเป็นคนที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายรัก เพราะคนอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ไปอยู่ที่ไหน ใครๆก็รักไม่ว่าจะเป็นมนุษย์แม้เทวดาก็รักพี่น้อง เอาเรื่องนี้สั้นๆมาให้พวกเราฟังว่า อย่าไปเกะกะระราน เหมือนกับหลายคนปลูกฝังให้เด็กบอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนกล้าแสดงออกแล้วใช้วาจาหยาบคายไปทำนู่นทำนี่อย่างในสังคมที่เราเจออยู่เนี่ยอย่างนั้นน่ะก็เหมือนจะเก่งในสายตาของคน แต่ว่าการเอาตัวรอดการอยู่กับสังคมมันไม่มีความสุข ความสงบความน่ารักความสุภาพเรียบร้อย มันทำให้เรากลายบุคคลที่น่ารักไปอยู่ใครใครก็รัก ส่วนคนที่โผงผางทะลุป้องกลางบ้องพูดจาหยาบคาย ไปอยู่ใครใครก็ไม่รัก สำคัญที่สุดก็คือความสุขในจิตใจพี่น้องถ้าเรายอมรับนับถือเคารพกราบไหว้บูชาผู้ที่ควรบูชาแล้วเนี่ย มันจะทำให้จิตใจของเราสงบร่มเย็นท่านก็ลองทำดูก็ได้ถ้าวันไหนท่านโกรธวันไหนท่านอิจฉาริษยาวันไหนท่านอยากยกตนข่มท่าน ท่านจะมีความทุกข์ในใจแต่ถ้าวันไหนท่าน ปล่อยวางเขาก็เก่งนะเขาเก่งกว่าเราจริงๆเขาดีกว่าเราจริงๆเขารวยกว่าเราจริงๆ อย่างเนี้ย เราก็ยอมรับของเขาว่าเขาเก่งกว่าเราดีกว่าเรารวยกว่าเรา อะไรอะไรเขาก็เลิศกว่าเราสวยกว่าเราหล่อกว่าเราเราก็ยอมรับได้ แต่ในขณะที่เราอาจจะไม่สวยไม่เลิศไม่หล่อไม่รวยเหมือนเขาเราก็พยายามทำตนให้เป็นคนดี <coughs> ด้วยการ พูดจาดีทำสิ่งที่ดี คิดในสิ่งที่ดีแล้วเราก็จะกลายเป็นคนดีของสังคม แล้วเราก็จะกลายเป็นสังคมเมื่อเรากลายเป็นคนดีของสังคมแล้วเนี่ยเราก็จะแผ่รัศมีแห่งความดีของเราไปให้ลูกให้หลานให้ลูกศิษย์ลูกหาให้บ้านใกล้เรือนเคียงให้คนที่อยู่ใกล้ ใครๆเขาผิดประมาทพลาดพลั้งไปทางที่ดีเราก็ชักชวนให้เขาทำความดีชวนเข้าวัดชวนสวดมนต์ทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าตอนเย็น ช่วยเหลือสัตว์ลำบากช่วยเหลือคนลำบากช่วยเหลือคนแก่ที่เดินไม่ได้ หูไม่ได้ยินนะครับอย่างเนี้ยก็เป็นการกล่อมเกลาจิตใจ ของลูกหลานของเราให้ อยู่เย็นเป็นสุขนี่พอตัวเรามีจิตใจเมตตามีจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วมันขยายไปสู่เพื่อนออกสู่สังคมออกสู่หมู่บ้านออกสู่ครอบครัว เขาเรียกว่าเขาบอกว่าอะไรถ้าอยากจะรู้จักนิสัยของคนให้ดูคนที่เขาคบ นะครับเด็กคนนี้ได้สิ่งแวดล้อมที่ดีคือคุณย่า ได้สิ่งแวดล้อมที่ดีคือคุณนกพงศกรได้สิ่งที่แวดล้อมที่ดีก็คือคุณ บอสนุไม่ว่าจะเป็นคุณออสบุญชลินแล้วก็ศิลปินทั้งหลายที่ประคับประคองเลี้ยงดูคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและเหล่า FC ที่ประคับประคองให้เขาก้าวเดินไปเป็นคนดี ผมพยากรณ์ว่าเด็กคนนี้ถ้าเขาอยู่ใกล้กับสิ่งแวดล้อมที่ดีแบบนี้เนี่ยอนาคตเด็กคนนี้จะกลายเป็นคนดีแล้วจะกลายเป็น ศิลปินที่โด่งดัง ตอนนี้เขากำลังหัดร้องเพลงผึ้งน้อยของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เสียงออกมาก็ดี สักวันหนึ่งเมื่อพลังเสียงของเขาปอดเขาโตปอดเขาใหญ่กว่านี้ นะครับเสียงเขาก็ดีหน้าตาเขาก็น่ารักบวกกับกิริยามารยาทที่น่ารักแล้วเนี่ย เด็กคนนี้จะกลายเป็นศิลปินที่น่ารัก อาจจะไม่ร่ำไม่รวยอาจจะรวย ดังที่คุณบอสนกตั้งเอาไว้ นะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ คนทำความดีคนดีเทวดาก็รักมนุษย์ก็รักไปอยู่ที่ไหนก็รัก นะครับคนทำดีต้องได้ดี นะครับคนพูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดี เพราะเทวดาฟ้าดินและแม้กระทั่งพวกเราเป็นมนุษย์ก็ชอบความดี ผมพยากรณ์และเชื่อใจอย่างนั้นแล้วน้องอายสกุณาพรจะควงคู่กับคุณนกพงศกร กลายเป็นศิลปินร้อยล้านในที่สุดอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ยกอุทาหรณ์สอนใจนะครับเรื่องของว่าความน้อมถ่อมตนของน้องอายสกุณาพรไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกให้ลงใจเขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุพะว่างใช่ยมั่งขลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินถงให้หงใสดังท่องในเบาเงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนรับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนยางเกียงแขนก็ได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกคนสวัสดีครับ